สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้น สูตรพริกเผารสแซ่บค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนำพริกแห้งไปคั่วในกระทะตักขึ้นพักไว้ คั่วกระเทียมและหอมแดงซอยค่ะ นำพริกแห้ง กระเทียม และหอมแดงที่คั่วแล้วตำให้ละเอียด ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย คั่วพริกแกงให้มีกลิ่นหอม เติมน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลละลาย เติมน้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก เติมน้ำเปล่า คนให้เข้ากัน และใส่เกลือ คนให้น้ำงวดลงเล็กน้อย ใส่แป้งข้าวโพด ใส่พริกแห้งคั่ว ตกแต่งให้สวยงาม โรยผักชีสักหน่อย อร่อยแน่